กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเพชรคนโก้นะครับ สวัสดีกันตอนค่ำๆอีกรอบนึงน้องกลับมาฮอดห้องแล้วหลังจากที่ไปเยี่ยมน้ำหลาน พอดีนะครับมันอากาศมันร้อนหลายก็เลย มีคนมาส่งของ จากแม่บ้านเพิ่นไปสั่งไว้ตอนไหนนะครับงงคือกันเดี๋ยวถ้าเบิ่งครับสิเป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมาติดตามกันเนาะครับ มาแล้วนะครับ ส่งถึงที่นะครับ บริการส่งถึงที่มีทั้งสดทั้งผ่อน จะลองถูกหวยหกงวดหน่อย พนักงานก็บริการดีประทับใจครับ อ๋อเซอร์ไพรส์ อ่ะแม่แม่บ้านเพิ่นเซอร์ไพรส์มาพี่น้องโอ้ย บ่รู้เรื่องรู้ราวเลย เป็นตู้เย็นพะนะ กี่คิวครับเนี่ย อ๋อ เจ็ดจุดสี่ คิวนะครับเดี๋ยวต้องไปไปรอติดตามชมนะครับ ชมหน้าจริงๆตอนแกะกล่องอ่ะตอนนี้พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวให้ น้องๆก็ทำงานก่อนนะครับ อ่าไปแล้วครับ
แกะข้างในแกะข้างนอก
โอเคครับข้างในก็ได้จะกว้างหน่อยครับผม ได้ไหมเออมาแล้ว โอเคครับ ห้องก็แคบๆนะครับนี่ยิ้มเลยแม่บ้านผ่านแมสรู้เลยว่ายิ้มนะครับอยากได้มานานแล้ว ย้ายที่ไรซื้อ อืมแต่มันก็ร้อนจริงๆครับคุณผู้ชมครับผม โอเคเปิดไฟหน่อยไหมครับ เปิดไฟให้สว่างหน่อย โอเคครับนะฮะมาเบิ่งโฉมหน้ากันพี่น้อง ยาวๆไปครับ โอเคโอ้สวยครับสวย สวยๆนะครับ ส่งถึงที่ครับทุกวันนี้ยุคโควิดบริการอ๋อ
นี่ไฟฟ้าสถิต
อ๋อ
โดนประจำเลยผม
อ๋อ
อย่างนี้เราต้องต่อ ต้องต้องต่อสายนี่ไหมสาย
ครับ กล่องนี้ก็ ต้องเก็บไว้ไม่ต้องเก็บแล้วมั้งเนาะมันรกห้อง
พวกผมต้องเอากลับ
โอ้ใช่ครับผมโอเคครับ ไฟฟ้าสถิต <laughs>
ระวัง
แสดงว่าคนมีไฟเยอะเนี่ย
อ่าอันนี้เป็นของบริษัทอะไรนะครับ สยามชัยใช่ไหมครับ ครับเนี่ยใครสนใจติดต่อได้นะครับเขามีทั้งไลน์มีทั้งเฟซมีนะครับ ส่งถึงที่บริการประทับใจมาก
เอาไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมเลื่อนไปตรงตรงมุมใกล้ๆมุมนิดนึงครับเว้นระยะห่างไว้ครับ โอเค นี่แหละครับ ขออนุญาตถ่ายลง YouTube นะครับ
ครับผมนะ
อ่าเพราะผมเปิดช่อง YouTube อยู่ โอเคครับผม
เดี๋ยวลูกค้ามาดูภายในนะครับว่า
สวยงาม นะลองลองดูหน่อยครับ อ่า เรามาชมกัน
จะประมาณนี้
ครับ ไม่ได้เห่อนะครับแต่ว่าของที่เราหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงนี่เราก็จะภูมิใจกันนิดนึงจะเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กก็ช่างนะครับ
มีอะไรเสียหาย
อย่าเพิ่งดราม่ากันนะครับ นานๆไม่ได้ลงคลิปมานานแล้ว อ่ะประมาณนี้ก่อนครับผม เดี๋ยวให้พนักงานทำงานสะดวกครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ พอดีเพิ่นแม่บ้านเพิ่นนั่นนะครับก็ได้ฟัง เป็นซัมซุง เจ็ดจุดห้า คิว นะครับ ห้องก็ยังแคบก็ยังแง่เข้ามาพี่น้อง
เจ็ดจุดสี่ค่ะ
เจ็ดจุดสี่ ใช่ไหมอ่าโอเค เอาคงประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ก็บ่ต้องอิหยังมากมายเนาะ ไอ้ผัวกัน เบิ่งดูนี่ เอ้ยยิ้มนะครับ <laughs> เห็นบ่นอยากได้เอาโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย เอฟ ซี เนี่ย บ๊ายบายหน่อยอ่าโอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ